สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .หก นะคะ อันนี้จะเป็นมาเรียนในเรื่องเก่านะคะ เป็นการออกแบบนะคะ โปรแกรมด้วยการเขียนข้อความนะ อันนี้ครูจะทวนนะคะ อันนี้เป็นเกมนะคะ มาดูนะคะ ถ้าเด็กๆเป็นผู้เขียนเกมอย่าง อยากจะเขียนเกมแบบไหน และมีวิธีการแก้เขียนอย่างไรนะคะ การออกแบบโปรแกรมนะคะ เป็นการเขียนขั้นตอนหรือลำดับการทำงานอัลกอริทึมนะคะ เพื่อให้ใช้คอมพิวเตอร์ได้เข้าใจ โดยการออกแบบโปรแกรมจะเรียงลำดับตามขั้นตอนนะคะ อย่างละเอียดเป็นขั้นตอนไม่สลับกันนะคะ ภาษาที่ใช้ในการเขียนโปรแกรมนะคะ เมื่อออกแบบโปรแกรมสำเร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือทำไมการเลือกภาษาที่ใช้ในโปรแกรม โดยภาษาที่ใช้ในการเขียนของโปรแกรมมีหลายหลากหลายนะคะ เงื่อนไขในการเขียนโปรแกรมต่างๆนะคะ ก็เป็นการกำหนดค่าตัวแปรนะคะ การกำหนดเงื่อนไข if else นะคะ การทำงานวนซ้ำโดยแบบ loop นะคะ การหาข้อผิดพลาดนะคะ คือการหาข้อผิดของโปรแกรม ซึ่งหากมีข้อผิดพลาด ให้ตรวจสอบการทำงานทีละคำสั่งเพื่อพบจุดที่ทำให้ผลลัพธ์ไม่ถูกต้องนะคะ กิจกรรมออกแบบโปรแกรมคือ หรือเกมนะคะ โดยใช้วิธีการเขียนข้อความแสดงขั้นตอน หรือจะวาดภาพประกอบข้อความนะคะ Storyboard นะคะ เพื่ออธิบายขั้นตอนก็ได้นะคะ ตัวอย่างการออกแบบโปรแกรมโดยวิธีการเขียนข้อความเป็นขั้นตอนนะคะ เริ่มต้นนะคล้ายๆเขียนผังงาน flowchart เลยนะคะ แม่ให้เงินมาโรงเรียน ห้าสิบ บาท ซื้อขนมหน้าโรงเรียน สิบห้า บาท ซื้อน้ำ ห้า บาท แสดงเงินคงเหลือนะคะ แล้วก็จบการทำงาน การเขียนนะคะ แสดงลำดับขั้นตอนการทำงานนะคะ ด้วยการเขียนเป็นข้อความบอกเล่า ต้องเขียนให้ละเอียดชัดเจน เป็นขั้นตอนเข้าใจง่ายไม่ยืดเยื้อจนเกินไปนะคะ การออกแบบโปรแกรมการเขียนข้อความเป็นการแสดงขั้นตอนการทำงานที่มีการคิดอย่างเป็นระบบสามารถอธิบายเรื่องราวที่ซับซ้อนนะคะ ให้เข้าใจง่ายนะคะ โดยใช้ภาษาพูด